สวัสดีครับ อันนี้เป็นเครื่องซักผ้านะครับ ปัญหาที่พบ ของ เครื่องซักผ้านะครับ แบบ2ถังนะครับ ตัวนี้ นะครับ พอดีเจอปัญหา น้ำขังนะครับ ในถังปั่น นะครับ จะมีน้ำขังในถังปั่นนะครับ มีน้ำขังเพราะว่า เดี๋ยว ถอดปลั๊กออกก่อนนะครับ เดี๋ยวเราถอดปลั๊กออกก่อนนะครับ ก่อนซ่อม อันนี้โอเค ถอดออกแล้วนะครับ น้ำถังในถังปั่นตัวนี้ โดยส่วนใหญ่นะครับ มันน่าจะเกิดจาก มีเศษนะครับ ไปอุดตันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรอุดตันไหม นะครับ ดูหน่อยว่ามีอะไรอุดตันไหมนะครับ เดี๋ยวผมขอดูเบื้องต้นก่อนนะครับ สรุปเลยแล้วกันครับ <coughs> หลังจากเช็คไปแล้วนะครับ อันนี้เอาน้ำออกแล้ว ทดสอบปั่นดูแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตถอดไฟอีกรอบหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะ ให้ดูนะครับ ถอดไฟเรียบร้อยนะครับ ปัญหามันอยู่ที่ตรงร่องระบาย รูระบายน้ำตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขอเอาโคมไฟก่อนแป๊บหนึ่งครับ ว่าอันนี้ไม่ได้ไปไต่เขียดไต่กบนะครับ อันนี้สำหรับเครื่องซัก นะครับ แบบ2ถังนะครับ รุ่นเก่านะครับ ที่เป็น อนาล็อกนะครับ ก็คือ รุ่นนี้ ปัญหาของถังปั่นนะครับ ปัญหาของถังปั่น ที่มีปัญหาก็คือ มันจะ พอเราปั่นแล้วมันน้ำขังนะครับ น้ำไม่ออกเมื่อกี้ให้ดูอยู่นะครับ ในตอนแรกๆ ตอนนี้เสร็จแล้ว ก็คือ ดู YouTube ไป 2-3 ช่องนะครับเขา ก็ แนะนำเหมือนกันหมดนะครับ ก็คือในตัว นี่ครับ ตัวนี้ครับ เป็นร่องระบายน้ำนะครับ เห็นไหมครับ ร่องระบายน้ำตัวนี้จะเป็นของ ถังปั่นนะครับ เป็นร่องระบายน้ำ ร่องนี้มันอุดตัน เกิดขึ้นได้จากเศษผ้าหรือว่า ฝุ่นนะครับ ตัวนี้เกิดจาก แต่เนื่องจากน้ำที่บ้านเนี่ยเป็นน้ำ ใต้ดินเนาะ น้ำใต้ดินมันสกปรกมากครับ มันสกปรกมาก มันเกิด การ ตกตะกอนนะครับ อุดตัน เยอะมากเลย ก็เลยทำการ ใช้ไม้แยงแล้วครับ เพราะว่าผมไม่ได้เปิดฝาอะไรนะครับ ก็ใช้ไม้แยงแล้วก็ให้มันทะลุผ่านออกไปนะครับ เพราะถ้าเปิดตัวนี้ จะคลีนกันจริงๆก็คงยาวอยู่นะครับ ก็ทำหลักๆคือทำความสะอาดนะครับ บางท่านก็อาจจะเจอปัญหาว่ามีเศษถุงเท้านะครับ เศษชุดชั้นในอะไรไปติดค้างอยู่ตรงนั้นก็ตามหลักแล้วก็น่าจะล้วงได้นะครับ ใช้ไม้ใช้อะไรเนี่ยล้วงได้นะครับ ใช้ไม้สอยได้นะครับ แต่ต้องถอดปลั๊กก่อนนะครับ ถอดปลั๊กก่อนทุกครั้งนะครับ ตัวนี้สามารถช่วยได้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ จบที่ปัญหาท่อน้ำอุดตันนะครับ ถังซักมีน้ำขัง เอ้ยถังปั่นมีน้ำขังนะครับ โอเค เดี๋ยวลองปั่นให้ดู เอ้ยเดี๋ยวลองปั่นอีกทีนะครับ